อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมและช่องกุลุดิต King Surname อีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชมต้นไม้กันอีกครับต้นไม้ที่หลายๆคนเรียกกันว่าว่านครับ เมื่อพูดถึงว่านกันแล้วครับหลายๆคนก็คงจะนึกไปถึง พวกว่านมงคลที่ให้โชคให้ลาภใช่ไหมครับ แต่วันนี้ผมจะมีอีกชนิดหนึ่งครับที่ ต่างกันไปก็คือเป็นว่านกันภัยครับ จะมีด้วยกันหลายชนิดเลยนะครับว่านกันภัยประเภทนี้ ที่ผมมีอยู่ก็จะมี อันนี้ครับ ว่านนางคุ้มครับส่วนใหญ่นิยมปลูกคู่กับว่านกุมารทองครับ เพื่อ ปกป้องคุ้มครองบ้านเรือนนะครับ อันนี้ว่านนางคุ้มจะมี อีกชื่อหนึ่งคือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านครับ ปลูกคู่กับว่านกุมารทองหรือว่าน พระอาทิตย์นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีนะครับ มีอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่เห็นชัดเจนก็จะอยู่ด้านหลังผมนะครับเป็นอยู่ในกระถางผมปลูกไว้คู่กับว่านนางคุ้ม ข้างศาลพระภูมิด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นนางคุ้มไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า กระถางนู้นนะครับ แล้วก็กระถางนี้ก็จะเป็น ว่านพระอาทิตย์ แต่ในวันนี้ผมไม่ได้พาทุกท่านมารู้จักกับว่านทั้งสองชนิดนี้นะครับยังมีอีกชนิดหนึ่งที่ผมอยากจะนำมาให้ทุกท่านได้รู้จักกัน เป็นว่านกันภัยชนิดหนึ่งนะครับกันคุณไสยครับเป็นว่านกันคุณไสยที่มีชื่อว่า ชื่อแปลกซะหน่อยครับ ถอนโมกขศักดิ์ครับบางท่านอาจจะรู้จักหรือคุ้นเคยแต่บางท่านก็อาจจะ ไม่รู้จักเลยก็มีนะครับผมก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันในวันนี้ ถอนโมกขศักดิ์นะครับดูลักษณะ ของใบของลำต้นก่อนนะครับ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ อันนี้ครับหน้าตาแบบนี้ครับเป็นว่าน กันคุณไสยนะครับ ใบเรียวๆอย่างนี้นะครับอ่อน ถ้าโตเต็มที่ก็จะมีดอกอันนี้จะเป็น ว่านถอนโมกขศักดิ์ตัวผู้ใบจะออกเร็วกว่านะครับ ลักษณะนี้ออกดอกจะเป็นสีขาวต้นนี้เป็นตัวผู้ ส่วนอีกต้นหนึ่งจะเป็นตัวเมียครับ อันนี้ ครับ ใบเขาจะกว้างกว่านะครับ ใบจะเป็นลักษณะแบบกว้างกว่า แต่หน้าตาคล้ายกันอันนี้คือตัวเมียครับเวลาออกดอกจะเป็นดอกสีม่วงๆ ว่านถอนโมกขศักดิ์ครับ นี่ครับ มีนี่เป็นตัวเมียมีดอกด้วยครับ ถอนโมกขศักดิ์ สวยนะครับดอกเขาจะสวยๆ มีคนบอกว่า ดอกเนี่ยครับ เราสามารถ ขอ กล่าวคำขอจากต้นเขานะครับ แล้วก็เก็บดอกพกใส่ติดตัว กันคุณไสยได้ครับ แบบนี้ แต่ผมก็ไม่ทราบว่าทำยังไงนะครับลองไป หาข้อมูลดูกัน เผื่อบางคนสายมูก็ชอบแบบนี้ก็ลองทำกันดูครับ มาดูรูปร่างลักษณะของต้น ว่านถอนโมกขศักดิ์กันชัดๆกันอีกครั้งนะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ต้นจะเหมือนต้นขมิ้นนะครับแต่หัวเล็กกว่าขมิ้น อันนี้เป็นกายภาพด้านล่าง ของต้นนะครับจะอยู่ใต้ดิน ถ้าแซะขึ้นมาเนี่ย จะเห็นเป็นหัวคล้ายๆหัวขมิ้นนะครับ บิดเป็นเกลียวเกี่ยวกันเป็นข้อๆต้นและใบเขียว เนื้อข้างในหัวมีสีเหลืองๆนะครับ ถ้าฝานออกมาจะเห็นเป็นสีเหลืองๆเรามาดูสรรพคุณครับ อย่างที่บอกครับเป็นว่านใช้แก้คุณไสยนะครับแก้ของต่างๆได้สารพัดเช่น แก้ของเบื่อเมา ไม่ว่าจะเป็นของเบื่อเมาชนิดใดๆ โดยวิธีทดลองว่าของที่จะกินเข้าไปเนี่ยมีพิษร้ายปนอยู่หรือไม่นะครับ ให้เอาเล็บหยิกที่หัว ว่านนะครับ ออกมาพอเป็นรอยนิดหน่อย แล้วใส่ลงไปในของที่จะกินนะ หากของกินที่ใส่เนื้อว่านลงไปแล้วมีพิษนะครับ ว่านนี้จะหมุนหรือกระตุกขึ้นกระตุกลงให้แลเห็นทันที แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็แสดงว่า อาหารนั้นไม่มีพิษ ใครอยากลองก็ลองทำดูได้นะครับ ผมก็ มาแนะนำให้เฉยๆแต่อย่าเชื่อ 100% นะครับ ต้องลองทำเองดูก่อน หัวว่านเนี้ย สามารถไปฝนกับสุราทาแก้พิษฝีพิษหัวสำมะลอกได้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงครับพิษหัวสำมะลอก เขาบอกว่าให้ใช้ดินเผาไฟทุบให้แหลกผสมกับดินร่วนๆ ใช้เป็นดินปลูกนะครับ ในการปลูกก็ต้อง กลบหัวว่านแต่ว่าไม่ต้องกดให้แน่น น้ำรดให้ดินเปียกหัวเท่านั้นนะครับ แต่ว่าที่ผมปลูกปกติก็คือใช้ดินร่วนผสมกับ มะพร้าวสับ เท่านั้นเองครับ ไม่ได้นำดินไปเผาแต่อย่างใด ก็ขึ้นงามอยู่ แต่ถ้าปลูกโดยวิธีที่เขาบอกกันก็น่าจะขึ้นไวกว่า โตไวกว่านะครับ ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องลองกันดูครับ นี่ผมก็ได้ดอกมา ดอกของเขาจะ บานแค่ คืนหนึ่งนะครับ วันหนึ่ง พอพ้นวันเขาก็จะร่วงออกไป นี่ครับ ใต้ ข้างใต้ครับดอกนี้เพิ่งจะบานเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ เหี่ยวแล้วก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาอีก2ดอกเมื่อวานมัน จะขึ้นมาดอกเดียววันนี้ขึ้นมา2ดอกเดี๋ยวคืนนี้พ้นไปพรุ่งนี้ก็น่าจะเหี่ยวอีก แล้วก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาอีกไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ค่อยๆขึ้นมาทีละกลีบดอก นี่ครับ ถอนโมกขศักดิ์ครับเป็นว่านกันภัยที่ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนได้ รู้จักแล้วก็ มีไว้ เป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัวนะครับ ลองหากันดู เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ได้มาทำความรู้จักกับ ว่านถอนโมกขศักดิ์กันไปแล้ว เริ่มหลงรักกันมาบ้างหรือเปล่าครับ ถ้าใครสนใจ อยากมีไว้เป็นเจ้าของ ก็ทักถามกันมาได้นะครับ เป็นว่านกันภัยอีกชนิดหนึ่ง ที่น่าปลูกไว้ที่บ้านเหมือนกันแนะนำครับว่านถอนโมกขศักดิ์ สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ ผมมี พอสมควรครับสามารถแบ่งปันกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.